ขวามือซ้ายมือของพวกเรา อันนี้คือกวางป่านะคะ เป็นกวางป่าเพศเมียนะคะ มีขนหยาบสีน้ำตาลนะคะ ตัวผู้จะมีเขาเหมือนเดิม ตัวเมียไม่มีเขานะคะจะสัตว์จำพวกกวาง บริเวณลำคอนะคะ มีขนค่อนข้างยาวนะคะ เป็นกวางที่ว่ายน้ำเก่งมากๆนะคะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะนี่ปลา
เขาของมันก็เหมือนกับเนื้อทรายที่เห็นเมื่อกี้นะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกันนะคะ
เหม็นอะไร
เหม็น
เฮ้ย
อุจจาระของกวางนั่นเองนะคะ ลูกมีอุจจาระปัสสาวะนะคะ
เฮ้ย
อันนี้คือกวางป่าเพศผู้ตัวใหญ่ไหมลูกเป็นกวางขนาดใหญ่เลย ลูกของกวางป่านะคะ น้ำหนักแรกเกิดนะคะ จะหนักที่ 10 กิโลกรัมเลยทีเดียวเห็นไหมคะ ลูกตัวเล็กๆมันกำลังเพิ่งคลอดลูกเห็นไหมคะ เราสังเกตดีๆน่ารักไหมลูก
น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักนะคะ ถ้ามันได้ยินเสียงเด็กนะที่คุยกันเสียงดัง ๆนะคะ มันก็จะวิ่งเข้าไปในป่านะคะ ตัวเล็กๆมันก็จะกลัวเหมือนกันนะคะ
โอ้โห
เราเห็นเก้งกันหรือยัง เก้งอยู่ข้างหลังตรงนู้นค่ะ ลักษณะสีแดงเห็นไหมคะ สีอันนี้เรียกว่าเก้งแดงนะคะ มีลักษณะสีน้ำตาลเข้มนะคะ เป็นเก้งที่เก้งตัว
ไปดูดิ
จะมีสองสายพันธุ์ด้วยกัน มีเก้งแดงแล้วก็มีเก้งหม้อนะคะ เก้งหม้อนี่จะเป็นสัตว์ป่าสงวน ส่วนเก้งแดงนี่จะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะคะ
วิ่งเข้ามา
ลักษณะของเขามันนะคะ จะเป็นเขาที่สั้นนะคะ บริเวณฐานเขามีสีดำนะคะ คล้ายรูปตัววีนะคะ เป็นกวางที่ อดน้ำไม่ค่อยเก่งนะคะ ขี้ตกใจด้วย
มองไม่เห็น
เราจะข้ามสะพานกันอีกแล้วนะลูก เราจะลดกันอีก1 กิโล